โอ้โอ้โอ้มาล่ำเลยแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มัน
เกือบกับว่าใจด้วยนี่
ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าถ่ายคลิปก็คือแบบมีอาการเลย
ค่ะถือดีๆค่ะ นี่ไงนี่ไงย่าแกะให้
ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวมันหก
นี่ไงนี่ไงย่าแกะเอาย่าถือ
มันสิเหียมันสิเหีย
ย่าถือให้หน่อยค่ะ
อันนี้ย่าจะถือ
อัน หยิบเอาทีละอันหยิบหยิบเอาทีละอัน
หยิบเอา หยิบทีละอันเนาะ
โอ้ทีละอันเท่ากับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทั้งหมด
มือหน่อยๆกำมาเวิดมินดินเลย วันนี้จะไปไหนคะคุณพ่อ
ไหนใครจะไปทะเล
วันนี้จะไปทะเลเหรอโอ้ <laughs> ดีใจเหรอ
ใครจะไปทะเล
เดี๋ยวแม่พาไปทะเลไปไหมคะ
ให้ย่าไปด้วยไหม
ให้ย่าไปด้วยไหม
อืม ให้ย่าไปไหม
ให้ย่าไป
ไ
ไป
ด้วย
ป
ด้วยไปด้วยกัน
ให้ใครไปด้วยให้ใครไปด้วย
ให้ใครไปด้วยจวง
ให้จวง
จวง <laughs>
ที่นี่จะเป็นยุคปาปุริสายเนาะเออ
จวงปุริส
สายสายเดียวกันดิ
มันหกหมดแล้วลูก
สายเดียวกัน
ไปกับจวงแล้วยายยายยายแตนให้ไปไหม
ยายแตนให้ไปไหม
ให้ยายแตนไปไหมลูก
เอา
คือว่า
ยายแตนไม่ไปเหรอ
มันมีผู้ส่งนมให้กินดิ
ตาเล่ไปไหม
มาตาเรียไป
เฮ้ยตาเล่บ่ให้ไปเด้อ
เอาคุณแจไปตะไบรุ่นเพลง
มาถูกกินด้วย
ยี่จ๋าที่
เออ
ให้พ่อไปไหม เฮ้ยให้แม่ไปไหม
อืม
ให้อาร์ตไปไหม
อ่า
อาร์ตสิ
นั่น บัดพ่อกับแม่ครับอาให้ไป
เออให้ลุงวิทย์ไปไหม โอเค โอ้ย่าก็ให้ไปแต่ว่ายายยายแตนกับตาเล่
ตาเล่มถ้ายายแตน ยายแตนไม่ไปไม่มีคนชงนมให้หนูกินเลย ไม่ได้กันไม่ได้กินหม่ำบีเลย
ไม่ได้กินนมเลยมัมบีก็ไม่มี ยายแตนไม่ไปไม่ได้กินมัมบี เอ้าแล้วยายยายร้องไห้เหรอ
ใครอยากไปทะเล
นั่นเห็นไหม
ให้ยายไปไหม
อยากนอนทะเล
ยายอยากไปให้ยายไปไหมลูก
ยายร้องไห้แล้ว
อืมเรื่องตอนเงาแล้ว
ไปไหม
ให้ไปไหม
ให้ยายแตนไปไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ยายแตนไม่ต้องมาด้วยนะพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ได้กินนมแน่เลย
ไม่ได้กินนมบีเลย
ไม่มีใครชงนมให้หนูกินเลย พ่อก็ทำไม่เป็นย่าก็ทำไม่เป็น เอาทำไง
ถึงดึงดึงตึง
ทำไง
ขึ้นไปเรื่องวิธีงานคือได้ยินแต่ เขาบอกเลยหวัดดีจ้ากับบ่หวัดดีจี
เออ
ดีอยู่
เอ้ย
มิสลี
นี่จีรีปากกับบ่ปาก
ดีอยู่แต่ว่าไม่พูด
ปากแก็บๆคือบ่เว้าดีๆแน่ มา
คนมามาดูพี่โอ๊ตใส่ทองหน่อย
อีหยัง
ไม่เป็นไรนั่งเลย
พี่โอ๊ตใส่ทองยิ่งกว่าหมอลำอีกดูสิ
เออ
เนี่ยนู่นน่ะ
เอา ไปพุ่นไป
เรียงก่อนพี่โอ๊ต
ทำไมตื่นแล้ววันนี้
นอนเร็วไง
ขอบคุณครับ
นอนแต่เว้นๆพุ่นเนาะ
เขาไปนั่งเฝ้าแม่แอนแต่เพียงแรกฮอดเพียงสุดท้าย
พ่อเซลหนูหนูร้องไห้
พี่ เอาเหรอ
อันร้องเพลงซามันก็ให้นะ
เอาผู้ยิน โอ้ยโอ้ฮังอีกแล้วจี
โอ้ย อกหัก อกหักไปรักใครมาคะถึงอกหัก
ย่าย่าอุ้มสองคนได้ป่ะนี่
โอ้ยแต่ผู้เดียวกันยากอยู่นี่ สิมาสองได้จั่งใด จึง ตึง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  คิดถึงพี่รัฐไหม
แม่หอมพ่อได้ไหม
คิดถึงป้ารัฐไหม คิดถึงป้ารัฐไหม
อุ้ยป้ารัตอยู่ไหนมาสยาอยู่ไหนคะ อุ้ยมาสยามาไหม
พี่ออยตัวไหน
ออย
โอ้ย
ป้าออ
แม่พี่
ป้า
ย
ขวัญ
ออยขนม
แม่พี่มัด โอ้แม่พี่ขวัญตัวนั้น
พี่ขวัญไหนพี่ขวัญอยู่ไหนอ่ะ
คนกลับบ้านแล้ว
โอ้ยพี่ขวัญกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ป้าออยพี่ขวัญกลับบ้านแล้วนะ
พี่ขวัญกลับบ้านแล้ว
อันนี้จริงต้องเงินพี่ออยแม่นบ่ต้องเงินพี่ออยแม่นบ่
เพื่อนพี่ออย
พี่ออยพี่นัท
โอ้เอาเกิบมาไหมบีดบีดบีด